สะดวกไหมคะ อาสุนันท์สะดวกก็เปิดกล้องนะคะ อ่ะอรไทยอยู่ไหมคะ อืม ค่ะ เชิญค่ะ
อยู่ค่ะคุณลูก <laughs> อยู่ค่ะอยู่ คนนี้ยังไม่ได้ไปไหน กลับมาแล้ว
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ๋อได้เร็วเนาะ
ค่ะ มี มีเพื่อนเพื่อนยังไม่สะดวกค่ะ
อ๋อค่ะ <laughs> สาธุค่ะ ค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ ที่เคารพอย่างสูงค่ะกราบคารวะคุณลูกทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ ค่ะคุณน้อยอรทัยสุทธิเสนนะคะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อายุห้าสิบแปดปี ก็เป็นนักศึกษา อริยปริญญาตรีเจ็ดปีค่ะ ก็ปีนี้ปีที่สอง ก็จะมาส่งการบ้านค่ะ เรื่อง พึ่งตนแล้วก็แบ่งปันนะคะ <laughs> ก็ต่อเนื่องมาจากวันที่แล้วนะคะงวดที่แล้วที่ส่งการบ้าน ก็วันนั้นที่ไปขาย ช่วยพระอาจารย์ที่วังศิลานะคะ เออ ก็ยังนึกอยู่ว่าเอาเรื่องของท่านมาออก <laughs> มาส่งการบ้าน ท่านก็โทรมาหาค่ะ พระอาจารย์โทรมาหาว่าข้าวดำมีไหมว่าอย่างนี้จะเอาไปขายงาน ไอ้นครลำดวนนะคะ พอดีมันมีงาน ที่ศรีสะเกษมันจัดงานเอ บันดอกลำดวนนะคะ ท่านก็เลยถามมาเออมีค่ะ พระอาจารย์เขางั้นเอามาให้สิบถุงนะสิบโลนะเหมือนว่าอย่างเงี้ย ก็เลยให้เพิ่นว่าบอกวิธีทำมาด้วยเด้อว่าทำยังไงจะได้เอาไปโฆษณาให้เพิ่นว่า ก็ ก็ทีแรกก็คิดว่าจะไปบ้านลาดเงินก็ไม่มีเนาะก็คิดอยู่ว่าจะเอายังไงกันเนาะก็ยังคิดใจน่ะอย่างนะคะคุณรู้แต่เงินไม่ค่อยมีเนาะ ก็เลยว่าอย่างนี้พระอาจารย์ว่ามาท่านก็เลย เออก็ได้ข้าวไปก็ได้ข้าวไปขายเนาะท่านก็ได้ วันนี้ก็ พระอาจารย์ก็ไลน์มาบอกว่าให้ไปเอาเงินเด้อที่วัดวันนี้วันพระเหมือนว่าอย่างนี้ค่ะ แล้วคุณน้อยก็เลยนึ่งข้าวแล้วก็เอาข้าวไปวัด ท่านก็ให้ได้เงินมา ก็ที่สวนก็มีผักนะคะ ก็บอกพ่อบ้านไปเก็บผักเก็บผักบุ้ง แตงกวาอะไรพวกนี้ถั่วนะคะ ก็เลยไปเก็บผักก็เลยได้เอาไปวัดด้วย แล้วญาติก็ก็ได้แบ่งปันนะคะพอดี ก็เออก็พอดีก็ได้เจอคุณหมอท่านหนึ่งเนาะ ท่านก็ไปวัดเหมือนกันวันนี้ท่านทำเออ มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงไปนะคะ ท่านก็เห็นผักโอ้เขาบอกว่า ก็พูดกันถึงผักกินผักกันอะไรพวกนี้นะมันกรอบดีเขาว่าอย่างเงี้ย ก็อยากกินผักนะผักที่มันไร้สารพิษน่ะเขาว่าจะทำยังไงเนาะจะได้กินเขาว่าเมื่อก่อนนี่เขาผักก็กินผักที่บ้านนะเขาว่าอย่างนี้เขาก็ว่าผักบ้านตัวเองเนาะว่ามันก็ว่ามันปลอดสารพอมารู้ทีหลังเขาบอกว่าเขาใส่อะไรนะใส่สารยืด ผักบุ้งแม้แต่ผักบุ้งก็ต้องใส่สารด้วยเขาว่าอย่างนี้นะ เขาว่าโอ้ยเหรอมีอย่างนั้นด้วยเหรอหนูก็ว่า ก็มีอย่างนั้นด้วยเหรอมีบอกโอ้ไม่ไม่เคยใส่เลยที่บ้านก็ปลูกผักปลอดสารนะคุณหมออยากทานไหมล่ะก็อยากไปเอาที่ที่บ้านก็เพราะว่ามันจะผ่านที่นานะคะถึงจะเข้าหมู่บ้านก็มีสวนอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะวัดเป็นวัดป่านะคะคุณลูก ไม่ใช่เป็นวัดบ้านเป็นวัดป่ามันจะไม่ค่อยมีคนไปเท่าไหร่ เราก็ถือว่าวัดป่ามันไม่ค่อยมีคนเอาเข้าไปส่งวัดป่า ก็ <laughs> ถือโอกาสไปวัดป่าวัดบ้านแล้วก็ฝากไปเราตัวไม่ไปแต่ใจฝากของไปนะคะถ้าเป็นวันพระก็จะพยายามทำให้ได้อย่างนี้นะคะเหมือนว่าเราจะทำบุญประจำประจำวันอาทิตย์เนาะประจำอาทิตย์ไม่ใช่วันอาทิตย์ <laughs> อาทิตย์ละครั้งอะไรพวกนี้นะคะ ท่านก็เลย ได้ไปท่านก็เลย ให้ไปเอาตังค่าข้าวเนาะโอ้ก็ดีใจได้เงินแล้วจะได้ไปบ้านลาดมีค่าน้ำมันแล้วก็ว่าอย่างนี้ ก็เลยถวายท่านคืนไปด้วย <laughs> แบ่งกันค่ะพระอาจารย์แล้วคนละครึ่งก็แล้วกันก็แบ่งท่านไปท่านว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะก็ท่านเราไปขายให้ก็ถือว่าเป็นโฆษณาขายข้าวให้ก็ได้ก็เลยว่าอย่างนี้ ค่ะก็เลยมากับคุณหมอทีนี้คุณหมอว่ากลับมาเออเดี๋ยวจะแวะสวนมาแวะสวนก็เห็นสวนผักเราอุ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้อุ้ยมันน่ากินเก็บให้เต็มตะกร้าแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรเอาไปเยอะๆ <laughs> ก็เป็นปลูกผักบุ้งกันนั่นนะคะคุณรู้ผักบุ้งแก้วเนาะที่ว่าเขาทำแกงเทโพอะไรแต่ว่าเราเราไม่ได้ปลูกในน้ำ <laughs> เราปลูกที่สวนมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็สวยแล้วก็กินได้นะคะก็กรอบดีท่านก็ได้ไปผักบุ้งผักอะไรมา ทีนี้ มันก็พอได้พอ มาบ้านก็อยากรู้ว่าเออเราก็ว่าเออมันมีเป็นสมุนไพรเออก็ทำยาเนาะก็ว่าอย่างเงี้ยก็ปลูกสมุนไพรมาเห็นตะไคร้เพราะว่าจะปลูกตะไคร้หอมไว้ นะคะเอาไว้สกัดน้ำสมุนไพรก็ว่าอย่างเงี้ย เพิ่นว่ามีได้ได้ทำกินไหมล่ะเพิ่นว่าทำก็ว่าอย่างนี้เพราะว่าไปศึกษามาไปเรียนจากอาจารย์หมอเขียวมาก็เลยว่าอย่างนี้ก็เลยมาทำก็ก็ช่วยตนว่าชื่ออะไรเพิ่นว่าแต่ว่าเคยกินนี่อร่อยเพิ่นว่าอย่างนี้อ้าวยังมีคนรู้จักด้วยเหรอก็เลยว่าอย่างนี้รู้จักก็เลยเก็บเก็บให้โอ้ยเพิ่นบอกว่าดีใจมากเลยได้กินผักไม่เคยได้กินถ้าไม่ได้ไปเชียงใหม่จะไม่ได้กินผักอันนี้เพิ่นว่าอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวนี้บ้านเรามีแล้วคุณหมอนี่เยอะแยะก็เลยว่าอย่างนี้อยากกินผักแวะเลยในบ้านผู้น้อยเนี่ยเยอะแยะก็บอกเพิ่นอย่างนี้ ปลอดสารด้วยค่ะไม่ใช่ปลอดเฉยๆมันไร้ค่ะไร้เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็เลยว่าอย่างนี้ท่านก็ดีใจโอ้ยว่าจะไปทำงานแต่เช้าวันนี้ก็มาแวะสวนสวนสมุนไพรเพลินไปเลยมันว่าสายแล้วนี่สามโมง ก็มาสามโมงที่บ้านแล้วก็ว่าอย่างนี้เพิ่นว่าวันนี้มันออกมาจากวัดเช้าเนาะก็มาแวะสวนถูกใจ อันโน้นก็มีอันนี้ก็ก็ไม่เห็นที่ว่าเราตั้งหม้อสกัดไว้ก่อนที่จะไปวัดนะคะ ก็ตั้งไว้พอกลับมาก็มีน้ำน้ำสกัดในหม้อ เพิ่นก็บอกว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เหรอเพิ่นว่าอย่างนี้ เพิ่นก็ได้กินเพิ่นก็ดีใจนะคะก็ประมาณนี้ค่ะคุณรู้ <laughs> ก็ได้แบ่งปันนะคะ <laughs> ได้บุญแล้วก็อิ่มด้วยวันนี้
ค่ะ ค่ะก็
ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนานะคะกับอาอรไทย เออเมื่อกี้เมื่อกี้ส่งมาพูดถึงเรื่องข้าวดอกลำดวนข้าวดำเหรอคะ
ค่ะเป็นข้าวก่ำค่ะ ข้าวเหนียวดำนะคะ
อ๋อ อ๋อเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อข้าวข้าวเหนียวดำ ข้าวก่ำเขาเรียกข้าวก่ำใช่ไหมคะข้าวแดงข้าวดำข้าวก่ำข้าวหอมนิลแบบเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลเขาจะเรียกข้าวไรซ์เบอร์รี่
เออ
ไม่มีปัญหา
อ๋อ
<laughs> หัวมัน
วันวันก่อนอ่ะพี่เคยเคยสั่งซื้อนะเคยสั่งซื้อมา เอ่อจากจากที่เขาขายขายนั่นเลยค่ะปรากฏว่าเอามาหุงยังไงมันก็ไม่สุกอ่ะทำยังไงมันก็ไม่สุกอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ต้องมีวิธีใช่ไหมคะวิธีวิธีการหุงของเขาอะค่ะ
<laughs> จ้ะจ้ะมันมีวิธีทำด้วยค่ะไม่ใช่ว่าเราจะไปหุงได้เพราะว่าข้าวพวกนี้พอเราจะสีเป็นถ้าจะให้มันดำมากมันก็เราก็จะสีเป็นข้าวกล้องนะคะแค่แกะเปลือกออกเฉยๆเขาไม่ได้ขัดนะคะ
ใช่
มันก็เลยแข็ง เราต้องรู้วิธีทำด้วยเพราะว่าเขาจะทำแบบว่า เขาจะต้มน้ำให้มันเดือดก่อนหรือไม่เดือดก็ได้เราจะล้างข้าวแล้วเราจะเอาไปใส่หม้อแล้วก็จะต้มแล้วก็จะกะเอาเวลาว่าจะดูนาฬิกาก็ได้ว่าจะเอาสิบนาทีห้านาทีสิบห้านาทีจะให้นุ่มหรือจะให้แข็งหรือจะให้พอดีอะไรพวกนี้จะให้แฉะก็ได้ <laughs> อย่างนี้นะคะ เราก็ต้มข้าวค่ะ ต้มข้าวให้มัน ให้มันนุ่มก่อน ต้มให้มันนุ่มก่อนแล้วทีนี้เราค่อยเอามาแช่กับข้าวขาวเพราะว่าเราถ้าเราไม่อยากให้เปลืองข้าวดำมากมันจะแข็งแล้วก็จะผสมข้าวเหนียวขาวนะคะ ก็เอาข้าวเหนียวขาวมาล้างน้ำแล้วก็มาแช่รวมกันมันก็จะกลายเป็นข้าวเหนียวดำหมดเลยค่ะทีนี้นะ แต่ว่าข้าวขาวไม่ต้องต้ม
ต้ม ต้มต้มเอ่อต้มข้าวเหนียวดำก่อน
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วทำยังไงต่อนะ
ต้มเสร็จเราก็ เอาปิดไฟเอาลงมาแล้วใช่ไหมบางทีเราก็จะรอให้สักพักหนึ่งก็ได้แล้วข้าวมันจะขึ้นอืดไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าข้าวเรามันนุ่มแล้ว ไม่รอก็ได้แล้วก็จะเอาข้าวขาวที่เรา ล้างไว้นะเราเอามาแช่รวมกัน เราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็แช่ไว้อย่างนั้นแหละค่ะเราจะนึ่งตอนไหนเราก็มานึ่งได้เลย
อ๋อมิน่าล่ะ มิน่าล่ะเพราะว่าพอ <laughs> พอเอามาทำยังไงนึ่งมันก็ไม่สุกมันก็ยังเป็นเม็ดแบบนั้นก็เลยก็เลยเอ่อเอ่อเขียนรีวิวไปให้เขาว่า
อืม
เอามาแล้วทำไม่สุก <laughs> คนขายก็บอกว่า เออก็ต้องผสมทีนี้พี่ก็ว่ามันต้องผสมอะไรคือเขาก็ไม่ได้บอกวิธีให้เราไงเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่ามันคือข้าวเหนียวทั่วๆไปข้าวเหนียวเหมือนทั่วๆไปที่เราเอามานึ่งหรือเราเอามาหุงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม อ่าอันนี้ต้องบอก
เมื่อก่อนก็เหมือนกันค่ะเมื่อก่อนเราก็ทำไม่สุกเหมือนกันแต่เราก็ถามแม่ค้าเขานะพอดีพี่สาวก็จะเป็นแม่ค้าทำข้าวแกงอะไรพวกนี้นะคะเขาจะรู้อยู่ในเมืองในจังหวัดศรีสะเกษนะคะอยู่ในตัวเมืองพี่สาวเขาจะเป็นคนเป็นแม่ค้าก็เลยถามเขาเอ๊ะข้าวเหนียวดำนี่ทำยังไงนะมันถึงจะนุ่มนะเห็นเขาขายแล้วมันนุ่มของเขามันนุ่มโอ้ยมันต้องมีวิธีทำเขาบอกว่าอย่างนี้เขาก็บอกวิธีมาค่ะก็เลยได้วิธีเขาก็เลยได้บอกญาติญาติเพื่อนๆ
อืม เออ ต้ม ต้มน้ำให้
เขาก็ว่า
ก่อนแล้วก็เอาข้าวเหนียวดำลงไปต้มไม่ต้องแช่ก่อนใช่ไหมคะข้าวเหนียวดำไม่ต้องแช่
ค่ะ ไม่ต้องแช่ค่ะเดี๋ยวเอามาแช่ทีหลังไงคะต้มเสร็จแล้วค่อยมาแช่รวมกันกับข้าวขาว
อ๋อ เอามาต้มเสร็จ อ๋อเอามาต้มต้มเสร็จก่อนแล้วก็เอามาแช่รวมกับข้าวเหนียวขาว
ค่ะ
แล้วทีนี้ถึงจะนำไปนึ่ง
ก็เราแช่ถ้าข้าวเหนียวขาวมันอ่อนแล้วมันนุ่มพอได้คือเราได้แล้วได้ที่แล้วเราก็เอาไปนึ่งได้เราค่อยเอาไปนึ่งค่ะ
อืม อืมอืม
ก็จะทำอย่างนั้น
โอ้ อันนี้จริงๆอันเนี้ยอันนี้แม่ค้าต้องบอกเขาด้วยนะเพราะว่าคนที่เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
แบบพี่น่ะซื้อไปก็เสียของทำไม่ได้สุดท้ายอะวันก่อนก็ต้องเก็บจนจนจนมันมอดกินหมดอะเพราะว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงกับเขา
<laughs>
ขายกิโลเท่าไหร่คะ
อ๋อขายกิโลห้าสิบบาทค่ะ <laughs> รู้
อืมปลูกเยอะ
ก็มันจะมี
หวานได้เยอะไหมคะ
ปีนี้ได้เยอะอยู่ค่ะก็ได้ยี่สิบสามสิบก็ทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำก็ประมาณห้าสิบปุ๋ยนะคะ กระสอบปุ๋ยก็ก็พอได้อยู่ค่ะ
อืม โอ้ หลาย กี่ไร่อะคะ
เออก็ทำแค่อย่างละไร่แค่นั้นแหละค่ะทำไร่เดียวไม่ได้ทำเยอะ
เป็นเป็น
เพราะว่าเราจะทำนาดำเราทำเอง
เป็นข้าวกี่เดือนคะ
ก็
ใช้เวลาปลูกกี่เดือนคะ
ก็ปกติทำนานะคะคุณรู้
สามเดือน
ค่ะ
เดือนสี่เดือน
ก็หว่านก็หว่านกล้าก็ดำนาเหมือนปกตินะคะมันจะมันจะได้เกี่ยวช่วงข้าวหนักที่ว่าข้าวร้อยห้าอะไรพวกนี้นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวก่อนมันไม่ได้เป็นข้าวเบามันเป็นข้าวหนัก
อืม
มันจะเกี่ยวพร้อมๆกันกับช่วงนั้นนะช่วงข้าวสุกนะคะ
อืม
ทางภาคอีสานเขาทำนะคะ
อืม อืมถ้างั้นถ้างั้นต่อไปอาอรไทยถ้าขายข้าวเหนียวแบบนี้ต้องพิมพ์เอ่อพิมพ์เป็นวิธีหุงไว้ด้วยนะคะ
<laughs> คนที่ซื้อไปคุณน้อยก็บอกเขาทุกคนนะว่าก็ว่าหุงยังไงมันนุ่มมันก็เพราะว่าทุกคนก็คงก็คงไม่รู้ละค่ะ
ชิมชิม
มีส่วนมากไม่รู้
ใช่
เพราะว่า
ใช่
ถ้าอาจารย์เอาไปก็ บอกว่าต้องบอกวิธีมาด้วยนะ จะไปขายนะผมบอกว่าก็บอกวิธีมันไปว่าทำอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
พอดีกลัวท่านจะนึ่งไปไม่สุกเนาะก็คุณน้อยก็เลยแถมไปก็นึ่งข้าวไปให้หัวหนึ่งข้าวสามกิโลนะคะนึ่งข้าวให้ไปกระติกหนึ่งให้เอาไปแล้วผมจะไปอุ่นให้ให้ญาติดู เวลาอันนั้นก็คือไปอุ่นให้แล้วก็ให้ดูวิธีมันว่า ก็หอมขายดีเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> อันสุกก็ขายได้น้อยก็นึ่งเอาข้าวสารไปด้วยเอาข้าวสุกไปด้วยก็ขายก็เดือนละครั้งอย่างเงี้ยว่าเลยค่ะก็ก็ก็ขายได้ แต่คนไม่เยอะค่ะ แค่ชั่วโมงเดียวมันก็ นั่นละเล็กกับน้อยก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มันก็ได้พอดีก็ได้ เออ ก็ดีใจนะว่า นี่นี่ก็ยังมีอยู่นี่มีเป็นข้าวกล้องนะคะ เออไปสีข้าวก่ำข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็ข้าวกล้อง เพราะว่าเขาจะสีมามันจะไล่กันเลยกลายเป็นข้าวสามกระสอบนี่ก็รู้ <laughs> กลาย
อืม อืม
กำลังกรอกอยู่นี่ว่าเดี๋ยวข้าวกระสอบนี้จะไปบ้านลาดก็เลยว่าอย่างนี้นี่นี่กรอกใส่กระสอบไว้ไม่รู้จะใส่รถไปได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ไม่รู้นี่นี่ดูเห็นไหมคะ
โอ้ โอ้เยอะเลย
ทำได้เกือบสิบถุงแล้วนี่ยังไม่เสร็จยังกรอกไม่เสร็จ
โอ้ มีทั้งข้าวแดงข้าวดำข้าวก่ำข้าวหอมนิล
ใช่ค่ะ
อืมข้าวหอมนิลนี่
มีข้าวแดงข้าวดำข้าวขาว
ข้าว อืมข้าวหอมนิลนี่
ข้าวกล้องนะคะ
มีข้าวหอมนิลด้วยไหมคะ
มีค่ะมี
ข้าวหอมนิลนี่คือข้าวเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เอาผสมหุงได้เลย
อืม
เราไปเราจะไปหุงเราต้องไปผสมอีกก็ได้
อืม
ถ้าเราไม่จะไม่กินเพราะว่ามันจะเป็นดิ้นร้อนเนาะคุณลูก
ใช่ค่ะ
ข้าวนี้มันจะเป็นดิ้นร้อนมาก เราก็จะผสมข้าวขาวเยอะกว่าข้าว ข้าวกล้องข้าวดำพวกนี้นะคะ
อืมค่ะโอ้ยสาธุด้วยค่ะได้เอาไปบ้านลาดด้วย
<laughs> งวดที่แล้วก็ได้เอาไปแบ่งปันที่บ้านลาดเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่างวดนี้จะเอาไปได้แค่ไหนก็เลยเอาใส่ถุงไว้ก่อน
ค่ะ
แค่ไหนก็แค่นั้นแหละก็ว่าแต่ก็จะเอาไปฝากที่บ้านลาดด้วยว่าจะได้หุง มันเป็นข้าวที่ตอนนั้นที่ว่า เอ่อข้าวที่ว่าเราเกี่ยวไปแล้วคุณรู้ มันก็จะมีข้าว ลูกมันออกมาอีกทีหนึ่งเพราะว่านาเราไม่มีวัวควายกินเนาะแล้วมันก็มีน้ำด้วยน้ำมันเกี่ยวข้าวเสร็จยังมีน้ำแช่อยู่ มันก็มีลูกข้าวขึ้นมาอีกเขาเรียกว่าลูกข้าว <laughs> ก็ไปเกี่ยวมาก็ได้หลายสอบนะได้สี่ห้าปุ๋ยนะคะก็รู้วันปีนี้นะ ก็สีออกมานี่มันจะเขียวเพราะว่าไม่ได้ให้มันสุกมากอะค่ะ
อืม
มันจะเป็นแบบข้าวเม่าเลย
ใช่ใช่เห็น
<laughs>
เขาขายแพงนะเห็นในเห็นในในเพจต่าง่ๆอ่ะอันนั้นเขาขายแพงอยู่นะ
ใช ค่ะขายแพงแต่นี่ไม่ได้ขายแพงหรอกค่ะขายราคา สี่สิบบาท
เห็นเห็นอยู่
สามสิบสี่สิบ
เห็นอยู่ที่เป็นเขียวๆเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะนมข้าวเหรอเขาเรียกอะไรนะ
ใช่เขาเรียก เรียกนมข้าวแต่ว่าใช่ค่ะ ที่ว่ามันยังไม่นั่น เพราะว่า
มันมัน มันไม่สุกจัดอ่ะมันแก่จัดแต่มันมันมันยังไม่สุกจัดอืม
ก็ข้าวมันเต็มเม็ด
อ่าใช่
เต็มเม็ดแต่ว่าไม่แก่จัดค่ะ
อ่ะ
น้ำนมข้าวนะมันจะทำได้
อืม
เพราะว่าข้าวมันจะมีวิตามิน ข้าวอย่างนั้นคุณน้าก็จะทำข้าวอย่างนี้กิน
เขาเอามาทำข้าวเม่าไหมคะ เขาเอามาทำข้าวเม่าไหมคะหรือว่าเอามาหุงได้เลย
เอามาหุงได้เลยค่ะ
อืม
เอามาหุงได้เลยไม่ได้เป็นข้าวเม่า <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นข้าวเม่าเราต้องไปคั่วอีกทีนึง
อืม
เราต้องไปแช่น้ำให้มันนุ่มแล้วก็ไปคั่วคั่วแล้วเราถึงจะไป ให้เขาสีให้แล้วถึงจะมาเป็นข้าวเม่าได้ มันหลายขั้นตอนเหมือนกัน เพราะว่ากว่าจะเป็นข้าวเม่าเนาะ <laughs> แต่นี่ข้าวมันยังไม่สุกที่เราเอามาเป็นข้าวกล้องข้าวขาวเนี่ย ค่ะ
ค่ะก็อนุโมทนาด้วยนะคะเออได้ได้ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ไปทำบุญใหญ่เลย ค่ะน้องเอมีอะไรจะเสริมไหมคะ โอ้ยเศรษฐีเศรษฐีชาวนาเศรษฐีชาวนาแจกข้าวโอ้สะบั้นหันแหลกเลยมีทุกสายพันธุ์เลยค่ะน้องเอ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์ค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ฟังต่อเนื่องนะคะเรื่องตั้งแต่ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ก็รู้สึกเบิกบานไปด้วยกันค่ะอย่างที่พี่โสบอกเลยนะคะเป็นเศรษฐีค่ะเศรษฐีกุศลเลยนะคะเพราะว่าได้การได้การแบ่งปันค่ะแล้วแบ่งปันแล้วก็ยังมีความเบิกบานค่ะอนุโมทนาจริงๆเลยค่ะขอบคุณค่ะอาอรไทย
ค่ะสาธุค่ะ